รอบวันทันข่าว สพฐ
เลขาธิการกพฐ.เปิดเวทีศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือจังหวัดน่าน วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือจังหวัดน่าน เด็กเหนือรักถิ่น สืบศิลป์หัตถกรรม เทคโนโลยีก้าวล้ำ นำภูมิปัญญาสู่สากล กลุ่มการศึกษาพิเศษ ณ หอประชุมโรงเรียนน่านปัญญานุกูล จังหวัดน่าน และช่วงเย็นเดินทางไปที่ข่วงเมืองน่าน พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โดยมีดร.พัฒนะ พัฒนทวิดล รองเลขาธิการกพฐ.ดร.ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการกพฐ.ดร.อนันต์ พันนึก ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.พร้อมด้วยผู้บริหารสพฐ.หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในภาคเหนือเข้าร่วมงาน เลขาธิการกพฐ.กล่าวว่าเวทีศิลปหัตถกรรมเป็นเวทีที่ทำให้เกิด 3 ทักษะได้แก่ทักษะวิชาการ โดยให้นักเรียนนำนวัตกรรมความรู้ใหม่ๆ แล้วนำเอาความรู้นั้นมาแลกเปลี่ยนมาแข่งขัน ทักษะชีวิต คือการคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น จนนำไปสู่ทักษะที่ 3 คือทักษะอาชีพ ที่จะทำให้เด็กมีความรู้นั้นไปประกอบอาชีพในอนาคต นอกจากนั้นการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ต้องการให้นักเรียนมีพัฒนาการจากตัวตนแล้ว ยังทำให้นักเรียนสามารถพึ่งตนเองได้ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้รู้สึกภูมิใจและดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครู ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจฝึกฝนนักเรียน ให้นักเรียนลุกขึ้นมาสู้ชีวิต เรียนรู้ความรับผิดชอบ สามารถนำไปต่อยอดให้เด็กได้มีโอกาสและมีงานทำและพึ่งตนเองได้ในอนาคต
และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ.สวัสดีครับ